ไม่ใช่มาขอเขาอะไรเขา เอาให้แน่นอน
เดี๋ยว
ไม่น่าร้อยสิบแปดยี่สิบเลย ไม่ไม่เกินยี่สิบครับไปหน้า
ฮะมึงก็บอกเขาบอกว่าให้มันได้
ไม่ต้องให้หยุดนานนะแบ่งสองตอนเลย
มึง
เดี๋ยว
มึงต้องเอาน้ำหนักให้แน่นอนว่าจะต่อยน้ำหนักไหน
วันนี้วันนี้ กี่ปีแล้ว สามสิบครับ โอ้ทีนี้มาทำกันหมดเลยนะ สามสิบปี
ครับพี่
แล้วมันได้ชกกี่ปี
มันหยุดไปนานแล้วสี่ปีห้า
ไม่ได้ชกสามสี่ปีครับ
เหรอ
เกือบสิบปีแล้ว
แต่กระชกน้ำหนักอะไร แล้วบอกพี่เอมา
อ่า
ไม่เกินร้อยยี่สิบครับ อ่าอ่าซ้อมเนี่ยไม่แน่ไม่แน่เขาซ้อมไม่ได้แล้วแห้งลงไปอีกดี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 แพ้ต่อยดีมากดีมากแพ้ร่างกายแพ้ตัวเล็ก
เราให้แน่นอนว่าน้ำหนักเรา
นะ
เดี๋ยว
ถอดกระจับถอดกระจับดีละ
ไม่ต้องคิดมากนะ
ได้หายใจอย่างนี้
ซ้อมต่อเลยนะซ้อมต่อร่างกายต้องดีนะ
อย่าไปมัวก็แก๊กก็แก๊ก
เอากลับมาแล้วต้องเอาให้ดีนะนะ
คุยให้หนักสารวัตรคุยคุยคุยเลย
เวลาไม่นานแล้วก็กลับกลับขายกลับพ้อนแล้วก็เดี๋ยวซ้อมต่อเลยนะ
เห็นไหมเขาบอก เห็นไหมเขาบอกให้ซ้อมต่อ
นะ
พักสักสามสี่วัน
ร่างกายดีจริงๆแล้วร่างกายก็
ถ่ายยาแล้วก็
ถือว่าโอเค อยู่ชกอยู่ไอ้ไอ้ระดับนี้อยู่นะไปนะเรื่องไปนะ
มึงอย่าคิดว่าเขาไม่รักเขารักมึงดังนั้นเขาห่วงมึงดังนั้นมีแต่ตัวมึงเองว่าเขาไม่รัก
แต่ต้องตั้งใจนะสอบไม่ดี
แก้วกล้าสวัสดีครับ
แล้วมึงทำตัวอย่าง
แก้วกล้า
เลยครับ
นี้ใครจะไปรักมึงล่ะ
หายเหนื่อยยังครับผม
หายเหนื่อยแล้วครับ
เป็นไงบ้างครับเกมการชกบนเวที
ก็
สารวัตรแกยังมาดูเลย
ยังอืดๆนิดๆครับ
กี่ปีครับที่หายไป
สามสี่ปีครับ
สามสี่ปี มันยังอืดๆนะ
ใช่ครับ
กลับมาต่อยสามยกมันก็ยังไม่เหมือนมวยไทยห้ายกใช่ไหมครับ
ใช่ครับใช่
มันไม่เจ็บ
แล้วกลับมาภาคนี้เราตั้งเป้าไงบ้างครับ
ก็
ตัวเล็ก
จะทำให้ถึงให้ให้ให้ดีที่สุดครับตั้งใจแล้วครับรอบสุดท้ายครับ
นะมึงไม่ต่อยนานไม่ต่อยเกือบสิบปีแล้ว
รอบสุดท้ายแล้ว
ใช่ครับ
น้ำ
ปีนี้อายุเท่าไหร่แล้วแก้วกล้า
ปีนี้สามสิบแล้วครับ
สามสิบแล้ว
อ่า
โอ้ต่อยต่อยแบบนี้ยืนระยะกับรุ่นน้องห้ายกอย่างนี้ถือว่าไม่มีใครด่าไม่มีใครว่าเลย
ขอบคุณครับ
เกมบนเวทีพูดถึงเกมบนเวทีของเราหน่อยเป็นไงบ้างเกมบนเวทีวันนี้
มันคิดได้ครับ แต่มันยังออกไม่ได้ครับมันอืด
และน้องเข้ามาเป็นไงบ้างครับ
น้องเขาก็มาดีครับ
มาดี
แล้วเราเห็นเมื่อกี้คุยเรื่องน้ำหนัก น้ำหนักที่จะต่อยไฟต์หน้ากลับมาไฟต์นี้แล้วเป็นไง
ร้อย ไม่เกินร้อยยี่สิบครับ
อืม
แต่ไปนี้เขาเลื่อนมาเรื่อยครับเลื่อนลงมาจากวันที่ห้าเขาเลื่อนลงมาเลื่อนลงมา
แล้วจากที่หายไปสามสี่ปีกับกลับมาต่อยไฟต์แรกมวยไทยห้ายก ร่างกายมันเป็นไงบ้างครับ
โอเคครับ โอเคครับ
มันก็ยังไปในทางที่ดีอยู่
ใช่ครับ
ในวัยสามสิบปีก็ถือว่ายังโอเคอยู่
โอเคครับ
คิดว่าไฟต์หน้าน่าจะดีกว่าเดิมใช่ไหม
ไว้หน้าน่าจะดีกว่าเดิมครับ
อืม น้ำหนักที่ขอไฟต์หน้าก็ไม่เกินร้อยยี่สิบ
ใช่ครับ ประมาณสิบแปดถึงยี่สิบครับ
สิบแปดยี่สิบพูดถึงกระดูกการผ่านมวยเรานี่ไม่ไม่ได้เสียเปรียบใครเลยนะ
ครับผม
ตั้งตั้งเป้ากับการกลับมาครั้งนี้ไงบ้างครับ
ก็จะให้กลับมาดังกว่าเดิมครับ
ไอ้ไอ้ไอ้ตามให้ดีที่สุดนะภาคสุดท้ายนะ
ครับผมพักเป้าสุดท้ายครับ ตั้งใจครับ
นี่ก็พยายามจะทำเต็มที่นะ
ใช่ครับ
แต่ว่าคิดได้แต่ทำไม่ได้
ครับผม
วันนี้ก็ได้เมียฉีดเท่าไหร่วันนี้
ประมาณแสน
สี่แสนแต่ว่าได้แค่ได้เพียงแค่ตัวเลข
ใช่ครับ
ฝากถึงแฟนๆที่รอติดตามเชียร์เราไฟต์ต่อไปหน่อยครับ
ฝากฝากฝากเชียร์ผมด้วยนะครับ ไปหน้าผมจะทำให้ดีกว่านี้ด้วยครับ
ครับผมเป็นกำลังใจให้สู้ต่อไปครับผมครับ
ครับผมขอบคุณครับ
นี่ก็เป็นบรรยากาศหลัง